คุณเคยสงสัยไหมครับว่าถ้าคุณไม่ได้นอนหลับเป็นเวลานานๆ คุณจะเป็นอย่างไร การทดลองการอดนอนของรัสเซีย ว่ากันว่ามีนักทดลองชาวรัสเซียช่วงปลายปี หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ ได้กักตัวนักโทษไว้ห้านาย โดยไม่ให้นอนเป็นเวลา สิบห้า วัน โดยการใช้แก๊สชนิดหนึ่งเป็นตัวกระตุ้นไม่ให้นอนหลับ พวกเขาถูกกักขังไว้ในสภาพแวดล้อมที่ปิดตาย แล้วส่งแก๊สเข้าไปในห้องอย่างระมัดระวัง เพื่อไม่ให้แก๊สนั้นฆ่าพวกเขา ซึ่งเป็นแก๊สที่มีความเข้มข้นสูง พวกเขามีเพียงแค่ไมโครโฟน และหน้าต่างกลมๆหนาๆห้านิ้วข้างใน เพื่อใช้สำหรับสังเกตการณ์พวกเขา ภายในห้องนั้นมีหนังสืออยู่หลายเล่ม มีเตียง แต่ไม่มีเครื่องนอน มีน้ำและห้องน้ำ และมีอาหารแห้งอยู่พอสำหรับห้าคน ใช้ชีวิตได้ทั้งเดือน นักโทษหรือนักทดลองทั้งห้าคนนี้ ถูกจับใช้เป็นเชลยศึก ซึ่งเป็นนักโทษจากสงครามโลกครั้งที่สอง ทุกๆอย่างดูราบรื่นในช่วงแรก นักทดลองได้ให้สัญญาแบบหลอกๆกับนักโทษว่า พวกเขาจะถูกปล่อยตัวให้เป็นอิสระ ถ้าสามารถทำการทดลองสำเร็จ และไม่หลับเป็นเวลา สามสิบ วัน การพูดคุยและกิจวัตรประจำวันของนักโทษจะถูกสังเกตการณ์และจดบันทึก ซึ่งพวกเขาได้พูดคุยเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เจ็บปวดในอดีตของพวกเขา น้ำเสียงของพวกเขาในการพูดคุยนั้น หดหู่ เศร้าหมอง ห้าวันต่อมานักโทษเริ่มพูดคุยสิ่งที่พวกเขาทำ หรือเหตุการณ์ก่อนหน้าที่พวกเขาจะมาเป็นนักโทษอยู่ที่นี่ พวกเขาเริ่มมีอาการหวาดระแวงอย่างรุนแรง และต่อมาพวกเขาก็เริ่มหยุดพูดคุยซึ่งกันและกัน แล้วเริ่มที่จะสลับกันมากระซิบที่ไมโครโฟน และส่องดูตัวเองผ่านหน้าต่างที่มีอยู่อันเดียวในห้องนั้น นักโทษทั้งหมดดูเหมือนคิดว่าพวกเขาจะถูกปล่อยตัวให้เป็นอิสระ ถ้าพวกเขาไม่ยุ่งกับพวกเดียวกัน แล้วมาเข้าฝั่งเดียวกับรัสเซีย ในตอนแรกนั้นนักวิจัยคิดว่าอาจจะเป็นผลข้างเคียงจากแก๊สที่ทำให้นักโทษไม่นอนหลับก็เป็นได้ ในวันถัดๆมา วันหนึ่ง หนึ่งในห้านักโทษเริ่มกรีดร้อง เขาวิ่งไปที่มุมห้อง แล้วแหกปากโวยวายซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนสุดเสียง เป็นเวลาหลายชั่วโมง เขาพยายามที่จะร้องต่อ แต่เขาไม่มีเสียงเหลือให้ร้องอีกแล้ว จะออกก็มาแต่เสียงแหลมเล็กๆ ออกมาเป็นครั้งเป็นคราว นักทดลองคิดว่ากล่องเสียงของเขาคงจะฉีกขาดเป็นแน่ๆ สิ่งที่น่าแปลกใจที่สุดของการทดลองนี้ก็คือ ไม่ว่านักโทษจะมีปฏิกิริยาอย่างไร หรือไม่มีปฏิกิริยาอะไรเลยก็ตาม พวกเขาก็ยังคงกระซิบที่ไมโครโฟนอยู่เรื่อยๆ จนกระทั่งนักโทษคนที่สองเริ่มที่จะกรีดร้อง นักโทษคนอื่นๆได้หยิบหนังสือแล้วเดินออกห่างไป และเริ่มละเลงหนังสือทีละหน้าด้วยอุจจาระของเขา แล้วเอามันไปแปะที่หน้าต่างอย่างใจเย็น เสียงกรีดร้องนั้นได้หยุดภายในพริบตา สามวันผ่านไป นักทดลองได้ตรวจไมโครโฟนอยู่เป็นชั่วโมง เพื่อให้แน่ใจว่ามันยังใช้งานได้อยู่ เพราะพวกเขาคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้แน่ๆ ที่อยู่ๆมันจะไม่มีเสียงมาจากห้าคนภายในห้องนั้น แถมแก๊สออกซิเจนที่ส่งเข้าไปในห้องทดลองนั้น นั่นหมายความว่าทั้งห้าคนจะต้องมีชีวิตอยู่แน่นอน ในตอนเช้าของวันที่สิบสี่ นักทดลองได้ใช้เครื่องอินเตอร์คอม โดยหวังว่าจะได้รับการตอบรับจากนักโทษ ซึ่งพวกเขาเกรงว่านักโทษได้ตายไปแล้ว นักทดลองได้พูดไปว่า พวกเราจะเปิดห้องทดลองเพื่อตรวจไมโครโฟน ถอยห่างออกไปจากประตู แล้วนอนราบลงกับพื้น ไม่งั้น พวกคุณโดนยิงแน่ พวกคุณต้องเชื่อฟังทุกอย่าง และนั่นจะทำให้พวกคุณได้เป็นอิสระในไม่ช้านี้แน่นอน มีเสียงประหลาดเกิดขึ้น เมื่อมีเสียงตอบรับจากนักโทษคนหนึ่งพูดขึ้นมาว่า พวกเราไม่อยากถูกปล่อยตัวอีกแล้วล่ะ หลังจากห้องทดลองถูกเปิดออกมา ห้องที่เต็มไปด้วยแก๊สต่างๆ ก็ไหลออกไป มีอากาศบริสุทธิ์เข้ามาแทน ทันใดนั้น เสียงจากไมโครโฟนก็เริ่มดังขึ้น เริ่มขอร้องให้นักทดลองนั้นเอาแก๊สเข้ามาในห้องเหมือนเดิม ห้องทดลองถูกเปิดออก แล้วทหารก็เข้าไปดูอาการของนักโทษ นักโทษเริ่มกรีดร้องด้วยเสียงที่ดังขึ้นกว่าเดิม เมื่อทหารได้เห็นสิ่งที่อยู่ข้างในห้องนั้น สี่ในห้าคนนั้นยังมีชีวิตอยู่ แต่ก็คงไม่มีใครเรียกสี่คนนั้นว่าอยู่ในสภาพที่เหมือนกับมีชีวิตอยู่ ที่จริงก็คือปริมาณอาหารทั้งหมดนั้นหมดไปตั้งแต่ห้าวันที่แล้ว ทหารได้พบก้อนเนื้อต้นขาของนักโทษที่ตายไปแล้ว หน้าอกที่ถูกทิ้งไว้ที่ท่อระบายน้ำตรงกลางห้องทดลอง ท่อตันจึงมีน้ำไหลออกมาเต็มห้อง ซึ่งตอนนี้ห้องเต็มไปด้วยเลือดที่ผสมกับน้ำ กลายเป็นน้ำสีเลือดแดง เต็มทั่วห้องไปหมด นักโทษทุกคนที่รอดชีวิตมีชิ้นส่วนอวัยวะ และผิวหนังที่ถูกฉีกออกไปจากร่างกายของพวกเขาเอง นักทดลองเห็นกระดูกที่โผล่มาจากปลายนิ้ว ซึ่งแผลนั้นถูกทำโดยมือของพวกเขาเอง นักทดลองในตอนแรกคิดว่าแผลพวกนั้นอาจจะเกิดจากฟัน เมื่อสังเกตใกล้ๆตำแหน่งและขนาดของบาดแผลแล้ว นักทดลองคิดว่านักโทษสี่คนนี้ได้ทำการทรมานตนเอง อวัยวะเกี่ยวกับระบบย่อยอาหารของนักโทษทั้งสี่นั้นถูกเอาออกจนเกือบหมด ในขณะที่หัวใจ ปอด และกระบังลมยังคงอยู่ ผิวหนังและกล้ามเนื้อที่ติดกับกระดูกได้ถูกฉีกออกไป เผยให้เห็นปอดข้างในซี่โครง เส้นเลือดต่างๆยังคงอยู่ครบถ้วน พวกเขานอนอยู่กับพื้น คว้านท้องให้กระจัดกระจาย ระบบย่อยอาหารของทั้งสี่คนยังทำงานได้อย่างปกติ หน้าท้องที่เปิดอยู่ โดยปราศจากผิวหนังมาหุ้ม แสดงให้เห็นว่าข้างในพวกเขาได้ย่อยอวัยวะของพวกเขาเอง ซึ่งตัดออกมากินลงไป ตั้งแต่วันที่อาหารหมดแล้วนั่นเอง ทหารรัสเซียส่วนใหญ่ที่อยู่ในหน่วยนั้น เป็นปฏิบัติการพิเศษ แต่ทหารส่วนใหญ่ก็ปฏิเสธที่จะกลับเข้าไปในห้องทดลองนั้นอีก นักโทษยังคงกรีดร้อง และขอให้ปล่อยแก๊สกลับเข้ามาในห้องอีกครั้งหนึ่ง ทุกคนเริ่มแปลกใจเมื่อนักโทษ เริ่มต่อสู้ต่อต้านสุดกำลัง เมื่อกำลังจะถูกนำออกจากห้องทดลอง ทหารรัสเซียคนหนึ่งตายเนื่องจากคอของเขาฉีกขาด บางคนก็บาดเจ็บเนื่องจากลูกอัณฑะของเขาถูกฉีกออก เส้นเลือดที่ขาของเขาขาดออกจากฟันของนักโทษคนหนึ่ง ทหารที่เหลือก็เสียชีวิต รวมกับทหารคนหนึ่งที่ฆ่าตัวตาย หลังจากที่เหตุการณ์เกิดขึ้น ระหว่างการปะทะนั่นเอง จู่ๆหนึ่งในสี่ของนักโทษที่ยังมีชีวิตอยู่ ก็เกิดอาการม้ามแตก แล้วก็อักเลือด หน่วยแพทย์พยายามจะรักษาเขาไว้ นักโทษคนนั้นถูกฉีดสารมอร์ฟีนมากกว่าสิบครั้ง แต่นักโทษคนนั้นก็ยังดิ้นสู้แบบสุนัขจนตรอก หักแขนหักขาของแพทย์นายหนึ่ง สองนาทีผ่านไปหลังจากที่เขากระอักเลือด หัวใจที่เต้นให้เห็นอยู่ในตอนนี้ได้มีอากาศเข้าไปในระบบไหลเวียนโลหิตมากกว่าเลือดแล้ว เขายังคงกรีดร้องอยู่สักประมาณสามนาที พยายามที่จะทำร้ายใครก็ตามที่เข้าใกล้เขา แล้วพูดว่า เอาอีก เอามาให้มากกว่านี้อีก ซ้ำไปซ้ำมาจนกระทั่งสิ้นลมหายใจ นักโทษสามคนที่เหลือถูกควบคุมอย่างรัดกุม แล้วยังไปยังสถานพยาบาล นักโทษสองคนที่กล่องเสียงยังปกติดีอยู่ ยังคงร้องตะโกนขอให้มีการปล่อยแก๊สนั้นกลับมา เพื่อที่จะทำให้พวกเขาตื่นตลอดเหมือนเดิม นักโทษทั้งสามที่บาดเจ็บสาหัสถูกพาไปยังห้องผ่าตัดห้องเดียวที่มีอยู่ ระหว่างการเตรียมการผ่าตัดที่จะนำอวัยวะกลับเข้าไปในร่างกายของนักโทษ ร่างกายของนักโทษนั้นต่อต้านยานอนหลับทำให้ยานอนหลับไม่สามารถออกฤทธิ์ได้ เขาดิ้นรนอย่างรุนแรงกับที่รัดตัวเขา ระหว่างที่ทีมแพทย์กำลังฉีดยาชาเข้าไป นักโทษคนนั้นพยายามที่จะฉีดยางหนังรัดที่พัฒนาการร่างของเขากว้างกว่าสี่นิ้วบริเวณข้อมือของเขา จนทำให้ทหารหนักสองร้อยปอนด์เข้ามาควบคุม ทางแพทย์จึงฉีดยาชาเข้าไปมากกว่าเดิมนิดหน่อย ทันใดนั้นตาของเขาก็ปิดลง หัวใจของเขาหยุดเต้น ศพจึงนำไปชันสูตร แล้วพบว่าเลือดของนักโทษคนนี้มีระดับปริมาณออกซิเจนมากกว่าคนปกติถึงสามเท่า ผิวหนังที่ติดกับกระดูกก็ฉีกขาด มีกระดูกหักเก้าซี่ ซึ่งเกิดจากการต่อสู้กับทหารในตอนนั้น นักโทษที่เหลือรอดอีกสองคนก็เริ่มกรีดร้อง จนกล่องเสียงของเขาพัง ทำให้ไม่สามารถขอหรือคัดค้านการผ่าตัดได้อีก สิ่งที่เขาทำระหว่างการผ่าตัดคือสั่นหัวไปมาอย่างรุนแรง ระหว่างที่ยาชากำลังเข้าไปในร่างกายของเขา แต่ครั้งนี้ทีมแพทย์ลองที่จะลองผ่าตัดโดยไม่ใส่ยาชา นักโทษก็ไม่แสดงปฏิกิริยาอะไรระหว่าง หก ชั่วโมง ในการนำอวัยวะกลับเข้าร่างและปิดทับด้วยผิวหนังที่เหลืออยู่ มีความเป็นไปได้ของทางการแพทย์ที่นักโทษคนนี้ที่จะยังมีชีวิตอยู่ พยาบาลคนหนึ่งที่ได้อยู่ในการผ่าตัดครั้งนั้นบอกว่าเธอเห็นปากของนักโทษคนนั้นหงิกงอจนเหมือนเขากำลังยิ้มอยู่หลายครั้ง ทุกครั้งที่นักโทษคนนั้นมองหน้ามาที่เธอ นักโทษสองคนที่เหลือก็เข้ารับการผ่าตัดเหมือนกับคนก่อนหน้า ทั้งคู่ไม่ได้รับยาชาเช่นกัน ถึงแม้ว่าจะโดนฉีดยาชาที่ทำให้เป็นอัมพาตระหว่างการผ่าตัดก็ตาม เพราะว่าทีมแพทย์ไม่สามารถผ่าตัดได้ ถ้าคนไข้เอาแต่หัวเราะอยู่ตลอดเวลา หลังจากถูกฉีดยาให้เป็นอัมพาตแล้ว นักโทษคนนั้นเพียงแค่จ้องตานักทดลองเท่านั้น หลังการผ่าตัดเสร็จ นักโทษกลับมาพูดได้ดังเดิม แล้วเริ่มตามหาแก๊สนั้นอีก ทางด้านนักทดลองถามนักโทษว่าทำไมนักโทษถึงต้องทรมานตนเอง ทั้งเรื่องที่ควักเอาไส้ออกมา และเรื่องที่เอาแต่ร้องขอแก๊สให้กลับมา นักโทษคนหนึ่งตอบกลับมาว่า ยังไงพวกเราก็ไม่มีทางหลับเด็ดขาด นักโทษทั้งสามถูกส่งตัวกลับห้องทดลอง นักทดลองกำลังคิดว่าจะทำอย่างไรต่อไปกับพวกเขาดี เหล่าทหารที่ช่วยเหลือนักทดลองตลอดโกรธนักทดลองที่ไม่สามารถทำให้การทดลองประสบความสำเร็จได้ ผู้บัญชาการทหารอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ถ้านักโทษเหล่านั้นกลับเข้าไปในห้องและปล่อยแก๊สชนิดนั้นอีกครั้งหนึ่ง ในขั้นเตรียมการก่อนที่จะปิดตายห้องทดลองนั้นอีกครั้ง นักโทษทุกคนถูกเชื่อมต่อกับเครื่องตรวจคลื่นไฟฟ้าในสมอง และผูกพันธนาการอย่างหนาแน่น โดยมีเบาะรองข้างหลัง ทุกคนประหลาดใจว่านักโทษทั้งสามหยุดที่จะต่อต้าน ตอนที่จะถูกพาเข้าไปรับแก๊สอีกครั้ง นักโทษคนหนึ่งที่พูดได้ก็ฮัมเพลงออกมาดังอย่างต่อเนื่อง นักโทษที่พูดไม่ได้ก็เบ่งกล้ามเนื้อขาให้มากที่สุดเท่าที่เขาจะสามารถทำได้กับสายรัดพันธนาการของเขา นักโทษคนสุดท้ายได้ใช้มือจับหัวของเขาออกมาจากหมอน แล้วขยิบตาซ้ำไปซ้ำมา ผลการตรวจไฟฟ้าคลื่นสมองของนักโทษทดลองนั้น สร้างความประหลาดใจเป็นอย่างมาก คือสมองส่วนใหญ่เหมือนคนปกติ แต่บางครั้งก็เหมือนเส้นตรงขึ้นมาอย่างลึกลับ มันดูเหมือนกับว่านักโทษแกล้งทำเป็นสมองตาย และกลับมามีชีวิตใหม่อีกครั้ง เมื่อพวกเขามองไปที่กระดาษที่บันทึกสมองนั้น นางพยาบาลคนหนึ่งเห็นว่าตาของนักโทษที่กระพริบไปกระพริบมาคนนั้นได้ปิดลง ในเวลาเดียวกันกับที่หัวของเขากลับไปที่หมอน ก่อนที่เส้นกราฟจะกลายเป็นเส้นตรงยาวต่อเนื่อง จากนั้นหัวใจของเขาก็หยุดเต้น นักโทษคนที่พูดไม่ได้นั้น เปลี่ยนจากการฮัมเพลงไปเป็นการกรีดร้องในห้องทดลองนั้น คลื่นสมองของเขาแสดงให้เห็นถึงเป็นเส้นตรงแบบเดียวกับนักโทษคนที่ไหลตายไป ผู้บังคับบัญชาทหารสั่งให้ปิดตายห้องทดลองนั้น ไปพร้อมกับนักโทษ ตัวเขาเองและนักทดลองอีกสามคน นักทดลองคนหนึ่งได้ชักปืนออกมาแล้วยิงไปที่ผู้บังคับบัญชาคนนั้นกลางเบ้าตาตายทันทีแล้วหันกระบอกปืนไปที่นักโทษที่พูดไม่ได้แล้วเป่าสมองกระจุยจากนั้นเขาก็ชี้ปืนไปยังนักโทษที่เหลือคนสุดท้ายที่ยังคงถูกพันธนาการไว้กับเตียงเหมือนกับนักโทษทุกคนกูจะไม่ถูกขังไว้ในห้องนี้กับไอ้พวกนี้หรอกไม่แน่ๆกับจากนั้นนักทดลองคนนั้นก็ถามนักโทษว่าแกเป็นใครกันแน่กูจะต้องรู้ให้ได้นักโทษคนนั้นยิ้มคุณลืมไปแล้วอย่างนั้นเหรอนักโทษถามพวกเราคือคุณพวกเราคือความคลุ้มคลั่งที่ซ่อนอยู่ภายในตัวคุณทุกคนที่ต้องการที่จะเป็นอิสระทุกชั่วขณะอยู่ภายใต้จิตสำนึกของสิ่งมีชีวิตพวกเราเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการจะซ่อนอยู่ใต้เตียงของคุณทุกคืนทุกคืนพวกเราคือสิ่งที่คุณจะเงียบและทำให้ไม่ขยับเมื่อคุณไปหลบอยู่ในสถานที่ที่พวกเขาไม่สามารถเข้าไปถึงได้คล้ายกับเหยื่อที่หลบจากการล่าจากผู้ล่านักทดลองคนนั้นหยุดชะงักจากนั้นเล็งไปที่หัวใจของนักโทษแล้วยิงกราฟตดขึ้นสมองนักโทษคนนั้นกลายเป็นเส้นตรงนักโทษคนนั้นก็ใช้กำลังที่เหลืออยู่พูดประโยคสุดท้ายออกมาว่าเกือบที่จะได้เป็นอิสระอยู่แล้วเชียว ก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่องทดลองการอดนอนของรัสเซียแน่นอนว่าหลายๆคนเคยอ่านและเคยได้ยินเรื่องราวนี้มาแล้วนะครับมันถูกหลอกถูกหลอนอยู่ในใจมาตลอดหลังจากที่อ่านเรื่องนั้นแต่แน่นอนครับเรื่องนี้ไม่หลอกกันแน่นอนถ้าคุณกดไลค์กดติดตามกริ่งแจ้งเตือนหรือคอมเมนต์บอกเราว่าชอบเรื่องนี้หรือเปล่าคุณจะไม่พลาดเรื่องดีๆที่สนุกมากมายต่อจากนี้แน่นอนสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนไปแล้วนะครับบ๊ายบาย